ด้วยปัญหาโลกร้อนที่คุกคามความเป็นอยู่ของผู้คนของเราในขณะนี้เป็นอย่างมากนะคะ ก็สะท้อนให้เห็นถึงการที่ไม่มีการควบคุมการใช้พลังงานที่ก่อให้เกิดก๊าซเรือนกระจกที่เป็นสาเหตุของปัญหาโลกร้อนนะคะ หากโลกจะรอดพ้นวิกฤตดังกล่าวนะคะ จะต้องควบคุมการเพิ่มของอุณหภูมิไม่ให้เกิน หนึ่งจุดห้า องศา จะต้องลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจกให้ได้ร้อยละ สี่สิบสาม ภายในปี สองพันสามสิบ สำหรับประเทศไทยแล้วเรายังมีการปล่อยก๊าซเรือนกระจกเป็นอันดับที่ ยี่สิบ ของโลก อันมีที่มาจากอุตสาหกรรมที่ปล่อยก๊าซเรือนกระจกจากพลังงานฟอสซิลมากถึงเกือบร้อยละเจ็ดสิบของประเทศ และไม่เคยถูกควบคุมและกำกับให้มีการลดเลิกการปล่อยก๊าซอย่างเป็นจริงจังค่ะ ดังนั้นประเทศไทยโดยหน่วยงานที่เกี่ยวข้องร่วมกันยกร่างพระราชบัญญัติการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศที่เป็นธรรมและยั่งยืนฉบับประชาชนขึ้น ศูนย์วิจัยและพัฒนาวัสดุอุตสาหกรรมสร้างสรรค์กรมส่งเสริมอุตสาหกรรมจึงได้เล็งเห็นปัญหาดังกล่าวและจึงได้จัดทำโครงการนี้ขึ้นค่ะ
กิจกรรมการยกระดับสินค้าและบริการสู่สากลด้วยฉลากสิ่งแวดล้อม หรือ ECO-Certified ดำเนินการภายใต้โครงการการยกระดับธุรกิจ เอส เอ็ม อี ด้วยการประยุกต์ใช้โมเดลเศรษฐกิจ บี ซี จี ในการดำเนินงานครั้งนี้นะคะ เราได้รับการตอบรับที่ดีนะคะ โดยมีผู้ประกอบการค่ะ เข้าร่วมอยู่ทั้งหมด ห้า สถานประกอบการนะคะ เป็นในพื้นที่ของจังหวัดลำปางทั้งหมด สี่ สถานประกอบการ แล้วก็พื้นที่จังหวัดเชียงราย หนึ่ง สถานประกอบการค่ะ
บริษัทมีสินเซรามิกนะครับเป็นโรงงานที่ผลิตถ้วยจานชามไก่แล้วก็เราผลิตไส้กรองน้ำดื่มเซรามิกด้วยนะครับโรงงานนี้เราเปิดมาตั้งแต่ปีสองห้าสามหกนะครับตั้งอยู่ที่จังหวัดลำปาง
ที่นี่โรงงานวังแขวงเซรามิกคราฟต์นะครับโรงงานเริ่มต้นที่นี่ครั้งแรกปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด ครับ มี product ประเภทกระเบื้องมุงหลังคาเซรามิก เนื้อเป็น stoneware ครับ อุณหภูมิเผาที่ หนึ่งพันสองร้อยยี่สิบ องศา สินค้าเราที่เป็น Hightlight หลักก็คือหลังคาวัดร่องขุ่นทั้งหมดที่อยู่จนถึงปัจจุบันนี้ แล้วก็ในเรื่องของ เกล็ดพญานาคใหญ่ที่สุดที่จังหวัดนครพนมนะครับ เป็นงานเฉพาะแล้วก็มีแบบเดียวแล้วไม่ได้ทำที่อื่น
ผมชื่ออาร์มนะครับ เป็นรุ่นต่อไปของโรงงานกาสลอง เราเป็นโรงงานเซรามิกเปิดมาจะหกสิบปีละ และเป็นหนึ่งในผู้ส่งออกที่ใหญ่ที่สุดในประเทศ เราได้ทำสินค้าเกี่ยวกับพวกของใช้ในบ้าน พวกจานชาม แก้ว และของตกแต่งบางส่วน
บริษัท Growth Revolution ของเราได้นำเทคโนโลยีชีวภาพด้านการเพาะเลี้ยงเนื้อเยื่อมาใช้ในธุรกิจครับ ซึ่งกลุ่มลูกค้าของเราเป็นลูกค้าต่างประเทศ ซึ่งส่วนใหญ่กลุ่มลูกค้านี้จะสนใจไม้ประดับที่เป็นไม้ใบครับ ที่มีลวดลายสวยงาม
สถานการณ์ภูมิอากาศของโลกเนี่ยมันเปลี่ยนแปลงมาโดยตลอดในช่วงเวลาที่เรามีชีวิตมาเนี่ยนะครับความสมบูรณ์ของธรรมชาติเนี่ยมันลดน้อยลงแล้วเราก็มาทำธุรกิจทางด้านนี้ที่ต้องใช้พลังงาน แอล พี จี หรือการที่ต้องทำงานประเภทใช้พลังงานที่เป็นฟอสซิลก็มีความรู้สึกว่าเราจะเปลี่ยนไปอย่างอื่นนี้ก็คงจะต้องหาช่องทางว่าอยากจะทำอย่างไรให้มันมีความ balance ถึงมีความสนใจที่จะอยากจะทำสิ่งเหล่านี้ตั้งแต่เริ่มได้ยินโครงการครับ
โครงการประเมินก๊าซเรือนกระจกในองค์กรเนี่ยก็เป็นโครงการที่ค่อนข้างจะเป็นสิ่งแปลกใหม่สำหรับผู้ประกอบการนะครับ เราเองเราก็อยากจะรู้นะครับว่าเราเนี่ยปล่อยก๊าซเรือนกระจกเนี่ยปีหนึ่งประมาณเท่าไหร่นะครับ ซึ่งก็ได้ผู้เชี่ยวชาญที่เกี่ยวข้องกับทางด้านการคำนวณการหาต้นทางของการปล่อยก๊าซเรือนกระจกตรงนี้เนี่ยมาช่วยเราเนี่ยก็จะทำให้เราเนี่ยได้ข้อมูลที่ถูกต้องนะครับ แล้วก็แม่นยำมากขึ้นเพื่อเป็นปีฐานของเรา
เรื่อง Eco Certified เรื่องสิ่งแวดล้อมเนี่ยมันเป็นสิ่งที่ลูกค้าหลายๆเจ้าต้องการจากเราต้องการจากผู้ผลิต แทบทุกเจ้าเนี่ยเขาจะมีการพูดถึงเรื่องว่าทางบริษัทเรามีดูแลสิ่งแวดล้อมยังไงมีความรับผิดชอบต่อพื้นที่ที่เราอยู่ด้วยยังไงถ้าเราเข้าร่วมในโปรเจกต์เนี้ยเราคิดว่ามันจะเป็นสิ่งที่ดีต่ออนาคตของเรา
บริษัทเรายินดีที่จะร่วมโครงการนี้ครับ เราอยากทราบการใช้พลังงานทั้งหมดในบริษัทเพื่อเป็นฐานข้อมูลในการพัฒนาและปรับปรุงในการปรับใช้ให้เหมาะสม เพื่อเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม ที่สำคัญได้ทราบการใช้และการปลดปล่อยคาร์บอน เพื่อเป็นข้อมูลในการต่อยอดในอนาคต การทำการตลาดที่อยู่ในกระแสโลก
สำหรับหน้าที่ของที่ปรึกษาของโครงการนะคะก็คือมีหลายขั้นตอนด้วยกันนะคะลำดับแรกเนี่ยจะเป็นในเรื่องของการชี้แจงรายละเอียดโครงการให้ผู้ประกอบการทุกท่านนะคะได้ทราบถึงวัตถุประสงค์ของโครงการและเป้าหมายของโครงการที่สำคัญที่สุดคือให้ผู้ประกอบการทุกรายนะคะได้เล็งเห็นถึงความสำคัญในเรื่องของการปลดปล่อยก๊าซเรือนกระจก
ไม่ว่าจะเป็น เอส เอ็ม อี หรือบริษัทใหญ่นะคะ ก็อยู่ที่การวางแผนการเก็บข้อมูลให้เป็นระบบนะคะ การวางแผนผู้เชี่ยวชาญและคณะทำงานนะคะ ในการที่เข้ามาตรวจสอบและดูแลข้อมูลให้น่าเชื่อถือ และสุดท้ายที่สุดนะคะ ก็คือการวางแผนในการลดคาร์บอนในองค์กรค่ะ
สำหรับการดำเนินการของโครงการนะคะ เราจะดำเนินการด้วยการเข้ามาสำรวจพื้นที่นะคะว่าพื้นที่ที่โรงงานหรือว่าผู้ผลิตเนี่ยมีจุดไหนบ้างที่เป็นแหล่งปล่อยก๊าซหรือว่าเป็นแหล่งดูดกับก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์นะคะ หลังจากนั้นเราก็จะเข้าให้คำปรึกษากับทางผู้ประกอบการนะคะว่าผู้ประกอบการสามารถที่จะลดในส่วนของสโคปไหนได้บ้างนะคะ
แรกๆก็มีความรู้สึกว่าเอ๊ะโครงการนี้จะทำยังไง แล้วจะมีผลกระทบกับธุรกิจเราหรือไม่นะฮะแต่หลังจากที่ได้เสนอในเรื่องของเอกสารต่างๆซึ่งซึ่งเราก็เก็บรวบรวมไว้ของแต่ละปีอยู่แล้วแต่ไม่ถึงขนาดละเอียด
ในกรณีนี้คือเป็นบริษัทในขนาดครอบครัวนะคะ เพราะฉะนั้น เราจะต้องมาช่วยดูว่าสิ่งที่จำเป็นที่เขาต้องใช้ในเรื่องของการประเมินการปลดปล่อยคาร์บอนเนี่ยมีอะไรบ้างสำหรับโรงงานวังแขวงเซรามิกคราฟต์เขามีการเก็บในส่วนของใบเสร็จแล้วก็ข้อมูลต่างๆที่จำเป็นไว้อยู่รวมกันอยู่แล้วแต่ว่าเราก็มาช่วยเขาในการที่ organize แล้วก็เอาข้อมูลออกมาแล้วก็เอามาจัดเรียงแล้วเอามาคำนวณให้เขาค่ะ
ในโครงการนี้นะคะปุ้ยก็จะอยู่ในส่วนของการรวบรวมข้อมูลค่ะในเรื่องเกี่ยวกับการใช้พลังงานต่างๆแล้วก็เกี่ยวกับกระบวนการผลิตอย่างเช่นเก็บตัวอย่างผลิตภัณฑ์หรือว่าการส่งออกค่ะเราก็จะได้กลับมารู้ว่าโรงงานของเรามีการใช้พลังงานณจุดไหนบ้างแล้วก็มีศักยภาพนะคะในการที่จะลดตรงไหน
การประเมิน carbon footprint เป็นขั้นตอนสำคัญสำหรับธุรกิจการเพาะเลี้ยงเนื้อเยื่อที่ต้องการเติบโตอย่างยั่งยืนในระยะยาว การลงทุนในด้านนี้ไม่เพียงแต่เป็นประโยชน์ต่อสิ่งแวดล้อม แต่ยังช่วยเพิ่มความสามารถในการแข่งขันและต่อยอดทางธุรกิจอีกด้วยครับ
รู้สึกว่าเราก็เป็นธุรกิจหนึ่งที่ปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ออกสู่บรรยากาศจะว่าค่อนข้างสูงแห่งหนึ่ง ซึ่งเรามองไม่เห็นนะครับ นอกจากการคำนวณแล้วเนี่ย ก็มีความรู้สึกว่าโอ้ควรจะต้องทำสิ่งใดสิ่งหนึ่งที่จะให้มันมีประสิทธิภาพเพิ่มขึ้น แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ขึ้นอยู่ที่สถานการณ์ภาพรวมด้วยนะครับ ว่าเราจะเปลี่ยนแปลงได้มากน้อยแค่ไหน เพราะว่าทุกอย่างอุปกรณ์เนี่ยก็มีส่วนเกี่ยวข้องทั้งหมด มันคงต้องใช้ทุนในการดำเนินการ ซึ่งมันก็จะไปกระทบกับต้นทุนหรือว่าการประกอบการด้วย เราก็ต้องมาทำ balance ดู
ตอนนี้เรารู้แล้วว่าตัวคาร์บอนเองเนี่ยมันมาจากช่องทางไหนบ้างในการผลิตเช่น แอล พี จี แก๊ส แอล พี จี หรือในตัววัตถุดิบนะครับหรือในกระบวนการอื่นๆใดที่ก่อให้เกิดก๊าซเรือนกระจกที่ที่มากนะฮะซึ่งอาจารย์เขาได้ให้ข้อมูลมาเบื้องต้นแล้วว่าตำแหน่งไหนที่เราปล่อยก๊าซมากครับ
เมื่อได้ข้อมูลเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะมาทำการวิเคราะห์ปริมาณการปลดปล่อยก๊าซเรือนกระจก และจัดทำรายงานให้เรียบร้อย และเราจะมาลงพื้นที่อีกครั้งหนึ่งนะคะ เพื่อทำการคืนข้อมูลให้กับผู้ประกอบการอีกครั้งหนึ่งนะคะ ว่าผู้ประกอบการในแต่ละรายมีการปลดปล่อยก๊าซเรือนกระจกอย่างไรบ้าง พร้อมกันนี้เราจะให้ข้อเสนอแนะและแนวทางนะคะ ในการลดปริมาณการปล่อยก๊าซเรือนกระจก
สำหรับบริษัทที่เข้าร่วมโครงการ Eco Certify ของเรานะคะ หลังจากการที่ผู้เชี่ยวชาญได้เข้าลงพื้นที่นะคะ โดยเฉพาะกลุ่มอุตสาหกรรมเซรามิกในจังหวัดลำปางนะคะ เราจะเห็นได้ว่าจุดในการปล่อยก๊าซเรือนกระจกมากที่สุดคือการเผาเซรามิกนะคะ คือการใช้ แอล พี จี ค่ะ ณจุดนี้นะคะ เราจะเห็นได้ว่ามีแนวทางในการพัฒนาการลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจกเข้าสู่บรรยากาศมากมายนะคะ โดยที่จุดเริ่มต้นหลักเนี่ยเราก็จะมองไปที่เตาเผาซึ่งเป็นจุดแรกในการปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์เข้าสู่บรรยากาศนะคะ ในการพัฒนาการลดก๊าซเรือนกระจกก็คือการพัฒนาประสิทธิภาพการเผาของเตา การเก็บอุณหภูมิในเตาเผานะคะ ให้คงอุณหภูมิคงที่นะคะ แล้วก็ปริมาณการใช้ แอล พี จี ได้มีประสิทธิภาพมากที่สุดนะคะ
และตอนนี้ที่เราเห็นว่าเรามีการปล่อยก๊าซเรือนกระจก ยังไงบ้างไปเท่าไหร่บ้างเนี่ย มันก็ช่วยได้อย่างหนึ่งละก็คือเราก็อาจจะไปดูว่าโอเคเราอาจจะสามารถพัฒนาเรื่องการเผาไหม้ของเราให้ดีขึ้นนะให้มันใช้แก๊สน้อยลงอาจจะช่วยในการตรวจสอบให้มันมีสินค้าที่มีตำหนิออกมาจากการผลิตให้มันน้อยลงจะได้ลดก๊าซเรือนกระจกตรงนี้ด้วย เพราะมันไม่ใช่แค่ดูเรื่อง การใช้พลังงานอย่างเดียวมัน ช่วยเรื่องการตรวจสอบของเสียมันช่วยเรื่องการตรวจสอบ การดูแลเครื่องจักรอะไรพวกนี้ด้วยมันไม่ใช่แค่การรักโลกอย่างเดียวมันเป็นการดูแลโรงงานไปด้วยในตัว
ความคาดหวังจากการเข้าร่วมโครงการคือการได้รับการประเมินคาร์บอนฟุตปรินท์เบื้องต้นอย่างเป็นระบบ และถูกต้องแม่นยำตามกฎหมายกำหนด เพื่อให้ได้มาซึ่งข้อมูลที่จะยื่นขอข้อมูลการประเมินคาร์บอนเครดิตในอนาคต รวมถึงเป็นฐานข้อมูลสำคัญของบริษัทเพื่อที่จะนำไปต่อยอดด้านต่างๆ
โครงการนี้เนี่ยก็ทำให้เราได้เห็นภาพรวมของโรงงานนะครับว่าเรามีการปล่อยก๊าซคาร์บอนอยู่นะ เรามองไม่เห็นแต่ว่ามันก็มีการปล่อยจริงนะครับแล้วก็ ถามว่าพอใจขนาดไหนเนี่ยผมก็เรียนว่าก็ค่อนข้างพอใจมากนะครับเนื่องจากว่าเราจะได้รู้ตัวเราเองว่าเราปล่อยเท่าไหร่เราได้ยินแต่การปล่อยก๊าซเรือนกระจกแต่เราไม่รู้หรอกว่าปล่อยเท่าไหร่นะฮะแต่ครั้นี้เนี่ย พอเข้าโครงการนี้เรารู้ถึงกระบวนการจัดเก็บวิธีการคำนวณนะครับทำให้เรารู้ว่าเราเนี่ยปล่อยก๊าซเนี่ยด้วยวิธีใดๆบ้าง แล้วก็เราควรจะต้องปล่อยคาร์บอนให้น้อยลงนะครับตรงนี้ครับ ในส่วนของการทำฉลากคาร์บอนตรงนี้นี่นะครับผมเรียนว่า ในอนาคตเนี่ยโรงงานหนีไม่พ้นหรอกที่จะต้องทำสิ่งเหล่านี้ในโรงงานนะครับเพราะว่าเราถ้าเราจะ globalize ไปยังต่างประเทศแล้วนี่นะครับเราควรต้องมีมาตรฐานของเราเองด้วยในเรื่องของการสร้างมาตรฐานเรื่องการปล่อยคาร์บอนให้กับผลิตภัณฑ์ของเรานะครับคือเป็นการยกระดับมาตรฐานของตัวการผลิตของในเชิงอุตสาหกรรมของประเทศไทยด้วยครับ
ผู้ประกอบการ เอส เอ็ม อี หรือบริษัทใดนะคะ ที่จะออกการรับรอง ซี เอฟ โอ หรือ ซี เอฟ พี ในโครงการนี้นะคะ ก็จะมีเฟสต่อไปในการพัฒนาระบบทวนสอบนะคะ แล้วก็การยื่นขอรับรองจากอบก.ค่ะ
เราก็จะทำหน้าที่เป็นที่ปรึกษาให้ความรู้และคำแนะนำต่างๆในการดำเนินการการทำทวนสอบอีกครั้งหนึ่งค่ะ
จากโครงการนี้นะคะเราก็หวังว่าผู้ประกอบการจะได้รับประโยชน์ แล้วก็เห็นถึงแผนที่ทางบริษัทหรือว่าผู้ประกอบการเองเนี่ยต้องการที่จะลดปริมาณคาร์บอนให้เป็นไปตามเป้าที่ตัวเองวางไว้นะคะ รวมถึงได้มี success case นะคะที่เสนอให้กับผู้ประกอบการบริษัทอื่นๆ ธุรกิจอื่นๆ ได้เป็นแนวทางนะคะในการทำการลดคาร์บอนไดออกไซด์ซึ่งทีมงานนะคะแล้วก็ทางศูนย์วิจัยและพัฒนาวัสดุอุตสาหกรรมเองก็มีความคาดหวังในการที่จะมีผู้ประกอบการเข้าร่วมโครงการอีกในครั้งหน้าค่ะ